ครับวันนี้เรามาดูอาการรถมอเตอร์ไซค์นะครับสตาร์ทติดยากจากการเราเช็คเบื้องต้นแล้วก็ปกติทุกอย่างแต่พอเมื่อเราลอง ใช้ เท้าดันคันสตาร์ทปุ๊บ ปรากฏว่า อาการนี้คลัตช์ไม่เกาะนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง ทดลองว่าตั้งคลัตช์แล้วจะติดง่ายไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการทำยังไง การตั้งคลัตช์นะครับเราต้องเตรียมเครื่องมือ 1 ประแจเบอร์ 14 อันที่ 2 ไขควงปากแบน เสร็จแล้ว เรา ใช้ประแจเบอร์ 14 คลายตัวล็อก คลัตช์ออก เสร็จแล้วใช้ไขควงแบน นะครับหมุน ตามเข็มนาฬิกา ให้คลัตช์มันมีระยะ ยังไงเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับระยะฟรีคลัตช์ ของคลัตช์เท้า อยู่ประมาณ 10 มิล เสร็จแล้ว ก็ทำการล็อกน็อต เราทำการล็อกน็อตตั้งคลัตช์ เรายังเอาไขควงแบนอยู่นะครับ จับไปอยู่นะครับเพื่อกันเคลื่อน แล้วก็ขันให้แน่น เสร็จแล้วตั้งคลัตช์ เสร็จแล้วมาลองสตาร์ทกัน ติด ติด ลองอีกทีนึงเพื่อความมั่นใจ ติดใช้ได้ ผ่าน